สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ ยังอยู่ในเรื่องของแผนที่เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะเจาะจงเกี่ยวกับแผนที่ในภูมิภาคของเราภาคใต้ ในแบบฝึกเนี่ยมันเป็นจังหวัดปัตตานีและคราวนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยดูแผนที่แล้วตอบคำถาม คราวนี้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้จัก คำอธิบายสัญลักษณ์ของ สัญลักษณ์บนแผนที่เนี่ยเราก็จะเข้าใจได้ยากขึ้น ดังนั้นพื้นฐานของการดูแผนที่เป็นเนี่ยต้องรู้จักคำอธิบายและสัญลักษณ์ นอกเหนือจากทิศทิศเราเรียนไปแล้วเมื่อวันก่อนถูกต้องไหม ในคำถามเนี่ยจะถามเกี่ยวกับทิศ ถามเกี่ยวกับการเดินทางไป ถามแหล่งน้ำถามจังหวัด อำเภออะไรที่ติดทะเลบ้างอะไรแบบนี้ครับอ่ะโอเคครูแจ้งวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ก่อนเลย เป้าหมายของเราเนี่ยเมื่อเรียนจบเรามีความรู้เรื่องอะไร เป้าหมายครูอัดคลิปวันพุธนะ ก็ใช้สอนเราพรุ่งนี้ เป้าหมายเมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยนี้เนี่ยนักเรียนจะมีความรู้สามารถสืบค้นและอธิบายข้อมูล ลักษณะทางกายภาพในจังหวัดภูมิภาคของตนเองด้วยแผนที่และรูปถ่ายแต่นี่ก็แค่แผนที่ก่อนรูปถ่ายเดี๋ยวค่อย อ่ะ มาดูคำอธิบายสัญลักษณ์ก่อนเลยคำอธิบายสัญลักษณ์เราจะพบได้ในแผนที่ ถ้าเป็นรูปวงกลมและมีจุดเนี่ยนี่คืออำเภอเมือง จะมีอยู่แค่อันเดียว จังหวัดหนึ่งก็มีอำเภอเมืองอยู่แค่หนึ่งถูกไหมส่วนวงกลมเฉยๆแบบนี้ครับไม่มีจุดตรงกลางเป็นอำเภอ และแน่นอนมันต้องมีเส้นแบ่งอาณาเขต นี่คือเส้นแบบใหญ่ ๆ แล้วมีจุดตรงกลางเนี้ยสลับกันไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆพูดง่ายๆคือเส้นปะใหญ่ เส้นไข่ปลาใหญ่เนี่ย เขตจังหวัดมันคือเขตจังหวัด ส่วนอันนี้คือเส้นไข่ปลาเล็ก เส้นปะเล็กเนี่ยตัวมันจะเล็กกว่าบางกว่า คือเขตอำเภอต่างกันนิดนึงนะนี่เขตจังหวัดนี่เขตอำเภอ ทีนี้มันจะเป็นเส้นคล้ายๆสีแดงเนี่ยครับสีแดงชมพูเนี่ยเป็นถนน สองเส้นคู่กันเป็นถนนการเดินทาง ส่วนใหญ่เขาก็แสดงทางถนน สายหลัก ทางหลวงนั่นเอง ต่อมาครับที่เป็นลายอย่างนี้แล้วมีขีดๆนะครับเขาเรียกว่าทางรถไฟ อันนี้ก็ในคำถามจะถามด้วยเกี่ยวกับทางรถไฟถามเกี่ยวกับเดินทางทางถนนอะไรนี้ด้วย และก็นี่ก็คือที่เป็นโค้งกับแบบนี้ก็คือทางน้ำหรือแม่น้ำนั่นแหละ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้สีฟ้าๆคือแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน ก็ดูเดี๋ยวดูปัตตานีเรามีเขื่อนไหมไม่มีนะปัตตานีจะมีที่ยะลาสุราษฎร์ภาคใต้สองเขื่อน อ่ะโอเค คราวนี้พอดูเสร็จครับเขาบอกว่าดูแผนที่จังหวัดปัตตานีหน้า 12เปิดหน้า 12 เลย เปิดรอไว้ก่อน แล้วตอบคำถาม เดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่นี่คือแบบฝึก เนื้อหาวันนี้ไม่ต้องวันนี้เนื้อหาคือเนื้อหาคราวที่แล้วเนี่ยแหละคราวนี้เราก็มาดูนี่คือหน้า 62 10 คะแนนนะนี่ตอบคำถาม นี่ครูเขียนตรงคำถามลงในกระดานหมดแล้ว แต่ ถ้าได้ครูวาดรูปตรงนี้เนี่ยเนื้อที่กระดานเราจะไม่พอก็ให้เราดูแผนที่ตัวจริงนี้ประกอบแล้วกันอ่ะมาเริ่มข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาถามว่าแผนที่นี้เป็นแผนที่ประเภทใดแน่นอนชื่อมันบอกอยู่ครับ นี่แผนที่จังหวัดปัตตานีตอบเลยข้อแรกไม่ยาก มาดูข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่าจังหวัดที่ปรากฏในแผนที่ตั้งอยู่ทางภาคของประเทศไทยภาคจุดๆภาคอะไร นี่คือครูเอามาจากในหนังสือเนี่ยครับ ครูเอามาจากหนังสือเนี่ยเห็นไหมก็บอกไปเลยครับอยู่ในภาคอะไรปัตตานี โดยสังเกตจากอะไร ก็โดยจากสังเกตเนี่ยครับ มีจังหวัด ปัตตานี จังหวัดสงขลา จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส ปรากฏอยู่บนแผนที่ หรือว่าดูจากนี่ครับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เห็นไหมหัวมุมขวานี่คือ แผนที่ส่วนของภาคใต้จังหวัดปัตตานีเห็นไหมมีสัญลักษณ์บอกอยู่นี่ทิศเหนือตะวันตกตะวันออกใต้ เรื่องทิศนี้สอนแล้วนี่คือสัญลักษณ์ คราวนี้ข้อ 3 ข้อ 3 นี้ก็ไม่ยาก ข้อ 3 หากต้องการเดินทางจากอำเภอโคกโพไปยังจังหวัดยะลาควรเลือกเดินทางอย่างไร นี่เขามีให้ติ๊กขีดถูกรถไฟรถยนต์เรือโดยสารเราดูแผนที่ครับอยู่โคกโพจะไปยะลา อยู่โคกโพจะไปยะลา นี่โคกโพเห็นไหมอำเภอโคกโพมีทางรถไฟอยู่ไปยะลาไปรถไฟก็ได้ หรือใครมีรถยนต์จะไปรถยนต์ก็ได้ แต่ไปทางเรือได้ไหมไม่มีไม่มีแม่น้ำให้เธอไป โอเคไหม ไม่ยาก คราวนี้มาดูข้อที่ 4 ครับ ทางรถไฟอำเภอใดบ้างใน ทางรถไฟผ่านอำเภอใดบ้างในจังหวัดปัตตานีเอามาดูเลย เมื่อกี้ครูบอกแล้วสัญลักษณ์ทางรถไฟก็เป็นขีดเป็นรอยเนี่ย ขีดทางรถไฟผ่านอำเภออะไรบ้างเนี่ยโคกโพ แม่ลานเห็นไหมสองจังหวัดเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครอยู่ปัตตานีจะขึ้นรถไฟเนี่ยขึ้นได้อยู่แค่สองอำเภอ ที่อำเภอโคกโพกับอำเภอแม่ลานไหมไปขึ้นหนองจิกมีไหมไม่มีขึ้นอำเภอเมืองก็ไม่มีให้ขึ้น ต้องเดินทางเนี่ยมีเส้นถนนสีชมพูตรงนี้ก็คือเดินทางมาขึ้นรถไฟแล้วก็ไปที่ยะลานะไปได้ ไปง่ายโอเคนะ ต่อไป ข้อ 5 จังหวัดปัตตานีมีกี่อำเภอนับเลย วงกลมเนี่ย นับนี้ด้วยนะอำเภอเมืองด้วยนะ เนี่ยก็นับวงกลมกับเนี่ยอำเภอเมืองนับไปมีทั้งหมดกี่เขาไม่ได้ถามมีอำเภออะไรบ้างเขาถามว่ามีกี่อำเภอเธอก็นับไป โอเคนะ คราวนี้ ข้อ 6 จากแผนที่มีอำเภอใดอยู่ติดทะเลบ้าง ดูดิแผนที่มีอำเภออะไรติดทะเลบ้าง นี่คืออ่าวไทยเห็นไหมนี่คืออ่าวไทย ตรงนี้ติดหมดเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่หนองจิก อำเภอเมืองยะหริ่งปานาเละ สายบุรี ไม้แก่นไหมติดหมดเลยนี่คืออ่าวไทยเนี่ยซีกขวานี่ทะเลอ่าวไทยติดหมดเลย ก็ตอบไปเลย ส่วนข้อ 7 แหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดที่ปรากฏอยู่ในแผนที่คือที่ใดบ้าง แหล่งน้ำเนี่ยแหล่งน้ำในกระดานเนี่ยก็เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ดูดิ ดูแหล่งน้ำดิ นี่มีแหล่งน้ำอะไรมั่งก็มีแม่น้ำด้วยเราเขียนไปด้วยก็ได้แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำปัตตานีเห็นไหม มีอ่างเก็บน้ำบ้านพุน้ำคำเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยตรงนี้ บ้านพุน้ำคำแม่น้ำสายบุรีเห็นไหมปัตตานีก็มีอยู่2แม่น้ำหลักๆแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำพุน้ำคำเนี่ยซึ่งมันกินขอบระหว่างอำเภอทุ่งยาแดงกับจังหวัดยะลาอยู่ แต่ก็ถือว่า เป็นพื้นที่ใช้ร่วมกันนะ โอเคก็สามแม่น้ำอ่ะสามอ่างเก็บน้ำรวมอ่างเก็บน้ำด้วย ข้อสุดท้าย หากนักเรียนอยู่ที่อำเภอหนองจิกต้องการเดินทางไปอำเภอปานาเละต้องไปทางทิศใดเขาถามทิศ หาเลยหนองจิกแล้วจะไปปานาเละ ดูเลยหนองจิก หาหนองจิกให้เจอนี่หนองจิกไปปานาเละทิศไหนเนี่ยเราอยู่ทางทิศนี้ถ้าไปทางขวามือคือทิศอะไรก็ตอบไป ไม่ยาก โอเคนะก็ในกระดานที่ครูให้ดูก็คือหน้านี้นี่แหละนักเรียน แต่ว่าครูมาเขียนว่าเพราะว่าถ้าเกิดครูไม่เขียนเนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมาเธอจะงงครูเลยเขียนนี้แล้วให้ดูแผนที่แล้วก็ตอบไป โอเคไม่ยากเห็นไหมเพราะเราเรียนพื้นฐานถ้าเรารู้จัก คำอธิบายสัญลักษณ์ เรารู้จักทิศ รู้จักสัญลักษณ์ต่างๆครับพอรู้ทิศรู้สัญลักษณ์เราก็สามารถเดินทางไปได้แล้วสามารถใช้แผนที่ได้ โอเคไหมก็ไม่ยากก็คลิปนี้ครูก็ขอจบการบรรยายแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะขอนักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิดครับสวัสดีครับ